บ้านโสดาบันก็ว่าอาจารย์ปรามาสเสาหลักเมือง กูไม่ได้ปรามาสอะไรเลย กูไม่ได้ปรามาสเสาหลักเมืองเลย กูกำลังบอกว่า มึงไปไหว้กันแล้วไปขอพรกันอะ มันปัญญาอ่อน กูปรามาสเสาหลักเมืองตรงไหน กูไม่ได้ไปปรามาสเทวดา ถ้ากูบอกว่าอีเทวดาศาลหลักเมืองมึงอย่าไปไหว้อ่ะอันเนี้ยปรามาส กูไม่ได้พูดถึงเทวดาเลยกูพูดถึงเสาหลักคือไม้ท่อนไม้ แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตอไม้ท่อนไม้เทวดาแต่กูพูดกับความงมงายความเชื่อ ที่มึงไปกราบไปไหว้ไม่ต้องพูดถึงเสาหลักเมืองอย่างเดียวอะไรก็ได้ ในสากลโลกนี้ถ้ามึงไปอ้อนวอนไปร้องขอไปรอคอยผลไปดลบันดาลปัญญาอ่อนหมด ดังนั้นกูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามต่อสิ่งที่มึงไปกราบ กูไม่ได้ตำหนิตีเตือนกับสิ่งที่มึงไปไหว้ไปบูชา กูไม่ได้พูดถึงสิ่งนั้นแต่กูพูดถึงมึง ความเชื่อมึง ความคิดมึงความเห็นผิดของมึงกูกำลังตำหนิสิ่งนี้ว่ามึงขาดปัญญา ที่คิดว่าการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเสาบ้านเสาเมือง แล้วหวังว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคงเจริญวัฒนาสถาพรหมดหนี้หมดสินมีหลักชัยค้ำจูชีวิต เนี่ยปัญญาอ่อน